ดวงของชาว ราศีเมษ ท่าน มีเกณฑ์ที่อาจจะได้โชคลาภลาภลอยโชคใหญ่ มีเกณฑ์ที่อาจจะได้โชคลาภลาภลอยโชคใหญ่ที่เป็น หลักแสนหลักล้านหลักสิบล้าน จาก การทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เป็นการทำนายแบบกว้างๆหากคลาดเคลื่อนประการใด ก็ต้องขออภัย ทุกท่านไว้ณที่นี้นะครับ การดูดวง เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณ ในการ รับชม ดวงของชาวราศีเมษ วันนี้นะครับอาจารย์เปิดไพ่มา ก็เรียกว่าไพ่ยิปซีทั้งสิบใบ ที่อาจารย์เปิดมาในวันนี้นะครับก็บ่งบอก ในเรื่องของ ที่มาของโชคลาภการเงินของชาวราศีเมษค่อนข้างที่จะชัดเจนมากเลยทีเดียวนะครับ ชาวราศีเมษนะครับดวงชะตาเรียกว่า เป็นดวงชะตาเปิดลาภทรัพย์ใหญ่ เป็นดวงชะตาที่อาจจะได้ลาภลอยใหญ่ ที่อาจจะพลิกชะตาชีวิตของชาวราศีเมษได้ เพราะว่าอะไรนะครับเพราะวันนี้ไพ่ที่เด่นเลยนะครับวันนี้เป็นไพ่กงล้อมหาสมบัติ นะครับหรือว่าไพ่ Wheel of Fortune ซึ่งไพ่ใบนี้นะครับความหมายของไพ่เนี่ยหมายถึง โชคลาภหมายถึง ดวงชะตากำลังจะเปิดลาภใหญ่ หมายถึงดวงชะตาเปิดลาภใหญ่กำลังจะได้อาจที่กำลังที่อาจจะได้ อาจจะได้ลาภลอยใหญ่ อาจจะได้โชคใหญ่ นะครับที่เรียกว่าอาจจะเปลี่ยนชีวิตท่านได้เลยนะ ความหมายของไพ่ใบนี้นะครับนะก็เรียกว่า สุดยอดดวงโชคลาภ นะครับเรียกว่าเป็นดวงสุดยอดลาภใหญ่ นะ ตรงนี้นะครับ หมายถึงทรัพย์มรดกด้วยนะ ใครที่ นะที่บ้านมีตระกูลที่บ้านเนี่ยมี ทรัพย์มรดกทำนายว่าท่านอาจจะได้แบ่งทรัพย์สินมรดกนะครับ แต่ถ้าท่านไม่ได้มี ทรัพย์มรดกอะไรรออยู่ นะไม่ได้มีตระกูลไม่ตระกูลไม่ได้มีทรัพย์อะไรเยอะแยะที่จะมาเป็นมรดกอะไรอย่างนี้ ตรงนี้ก็ทำนายว่าชาวราศีเมษ ท่านอาจจะได้ลาภลอยโชคใหญ่ที่อาจจะทำให้ชาวราศีเมษมีทรัพย์มรดกขึ้นมาได้ นะครับ ดวงแบบนี้นะครับเรียกว่าดวงการเงินไม่ขาดทรัพย์ ลาภใหญ่เข้าไม่ขาดมือ ใครที่ไปลงทุนทำอะไรไว้หรือว่ามีโปรเจกต์ที่ริเริ่มทำใหม่ๆ อาชีพใหม่ๆทำนายว่าการเงินดี นะใครที่ไปริเริ่มทำอาชีพใหม่ทำนายว่าการเงินดีนะครับ และดวงแบบนี้นะครับหมายถึงลาภลอยด้วย หมายถึงโชคใหญ่ด้วย ทำนายว่าชาวราศีเมษอาจจะได้โชคลาภลาภลอยใหญ่ที่อาจจะได้ เป็นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านได้ มีเกณฑ์ที่ท่านอาจจะได้จับลาภการเงินที่เป็นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านได้นะครับแบบนี้นะ ดวงเด่นในเรื่องของทรัพย์อสังหาด้วยนะครับแบบนี้ก็หมายถึงบ้านด้วยไพ่ใบนี้นะ ใครที่คิดจะขายที่ขายบ้านทำนายว่าท่านก็อาจจะได้ขายในไม่ช้านี้ นะใครที่ คิดที่จะ ซื้อบ้านก็ทำนายว่าจะได้ซื้อนะครับหรือใครที่มีโปรเจกต์ที่คิดจะทำธุรกิจที่แบบให้เช่าอาจจะเป็นอสังหาให้เช่าห้องแถวพื้นที่ให้เช่าอะไรต่างๆนะซื้อบ้านมาแล้วก็ปล่อยให้เช่าอะไรแบบนี้ทำนายว่าการเงินดีนะครับ หมายถึงบ้านด้วยนี้นะแล้วก็ยังมีไพ่ เด็กถือเหรียญขึ้นมานะครับนะไพ่เด็กถือเหรียญนี่ก็หมายถึงลาภลอยชัดๆเลยนะครับเพราะว่า เราสังเกตจากภาพนะครับนะภาพของไพ่ใบนี้เนี่ย เราจะเห็นว่ามีผู้ชายตัวเล็กๆใส่เสื้อสีเขียวๆเนี่ยนะ กำลัง อ่ากำลังแบบได้รับเหรียญอะไรมาจากข้างบนฟ้าอะไรสักอย่างนะครับเหรียญอยู่ในมือเนี่ยตรงนี้หมายถึงลาภลอย หมายถึงโชคลาภ หมายถึงเกณฑ์การเงินที่กำลังจะดีขึ้น ชาวราศีเมษท่านใดนะครับที่เรียกว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องการเงินอะไรอยู่ก็ตามนะ อาจารย์ทำนายว่าชาวราศีเมษนะครับกิจการการงานการค้าการขายการเงินของท่านทำนายว่ากำลังจะดีขึ้น นะ การเงินเริ่มขยับขยายเริ่มจะเห็นช่องทางทางด้านการเงิน เริ่มที่จะมี การเงินไหลเข้ามานะครับ และตรงนี้นะครับถือว่าเป็นดวงที่อาจจะได้ลาภลอยใหญ่ เพราะอะไรเพราะว่าไพ่ เด็กถือเหรียญนะครับวันนี้เป็นไพ่ที่เชื่อมโยงกันกับไพ่ กงล้อมหาสมบัตินะครับนะเรียกว่าอาจจะได้ลาภลอยใหญ่ ที่อาจจะทำให้ชาว ราศีเมษมีทรัพย์สมบัติได้นะครับนะ อาจจะได้โชคลาภดุจดังเหมือนเป็นปาฏิหาริย์เพราะว่าวันนี้นะครับนะมีไพ่ The Hierophant นะครับหรือว่าไพ่สังฆราชซึ่งก็หมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะ ใครที่เคยไปขอพรอะไรต่างๆนะครับนะไปกราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ไปขอพรต่างๆโดยเฉพาะเรื่องของการเงินโดยเฉพาะเรื่องของ โชคลาภต่างๆทำนายว่าท่านจะสมหวังประสบความสำเร็จอาจจะได้โชคลาภลาภลอยใหญ่ ดุจดังเป็นปาฏิหาริย์ได้นะครับ ท่านมีไพ่ สามถ้วยขึ้นมาด้วย ซึ่งก็หมายถึงความสำเร็จ หมายถึงการฉลองชัยหมายถึงการที่ท่านเนี่ย อาจจะได้รับชัยชนะในเรื่องของการเงิน ใครที่คาดหวังเรื่องของการเงินอะไรเอาไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นการเงินก้อนเล็กก้อนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นการเงินที่มาจากงานไม่ว่าการเงินที่มาจากธุรกิจไม่ว่าจะเป็นการเงินที่มาจากโชคลาภ ทำนายว่าท่านก็มีเกณฑ์ที่จะสมหวังประสบความสำเร็จ การลงทุนทางด้านการเงิน การลงทุนทางด้านโชคลาภ การลงทุนทางด้านการเสี่ยงโชคทำนายว่าชาวราศีเมษท่านก็มีเกณฑ์ที่อาจจะประสบความสำเร็จได้ลาภการเงินก้อนใหญ่ได้นะครับ ดวงชะตานะครับเป็นดวงชะตาที่เปิดลาภทรัพย์โชคใหญ่ นะครับดวงชะตาเด่นลาภลอยใหญ่ที่จะได้โชคใหญ่ อาจจะได้ลาภใหญ่เปลี่ยนชีวิตได้นะครับนะ ดวงแบบนี้นะครับไม่แน่ชาวราศีเมษท่านอาจจะได้โชคลาภลาภลอยใหญ่อาจจะได้รางวัลที่หนึ่งเลยก็เป็นได้นะครับ ไม่ธรรมดานะครับชาวราศีเมษนะดวงท่าน ท่านมีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภลาภลอยโชคใหญ่ที่มาจากคนรักของท่านวันนี้ไพ่ The Lover ขึ้นมานะครับนะ อาจจะได้โชคลาภลาภลอยใหญ่จากคนรักนะครับไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือว่าทางอ้อมนะ คนรักท่านอาจจะนำโชคลาภมาสู่ท่านได้นะครับโชคลาภทางด้านทางตรงก็หมายถึงว่า คนรักของท่านเนี่ยอาจจะ มาหยิบมายื่นเรื่องของการเงินต่างๆให้ท่านได้ใช้ นะ นะครับ อาจจะมีของมีค่าที่เอามาให้ท่านเนี่ยนะครับนะฮะอันนี้ก็จะอาจจะแบบหนึ่งที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่อาจจะมีลาภเงินทองมามาให้ท่านได้ใช้เลยก็เป็นได้นะ ตรงนี้เด่นมากเลยนะครับใครที่ยังโสดเนี่ย ท่านอาจจะไปเจอเนื้อคู่คนถูกใจ ที่อาจจะมาอุปถัมภ์ท่านเรื่องการเงินได้ สำหรับท่านที่ยังโสดนะอาจจะได้เนื้อคู่คนถูกใจที่มาอุปถัมภ์เรื่องการเงินให้กับท่านได้นะครับ แต่ไพ่ใบนี้นะครับนะก็ยังหมายถึงดอกไม้ด้วย The Lover เนี่ยหมายถึงดอกไม้ด้วย ท่านอาจจะได้โชคลาภที่มาจากดอกไม้ต้นไม้มงคล ดอกไม้ที่มีสีแดงหรือสีชมพูนะครับ นะ อาจจะได้โชคลาภที่มาเป็นแบบเลขคู่ๆอะไรแบบนี้ได้ ชาวราศีเมษท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้ โชคลาภที่มาจาก ญาติบรรพบุรุษผู้ล่วงลับ นะครับอาจจะฝันเห็นญาติบรรพบุรุษผู้ล่วงลับอะไรแบบนี้นะตรงนี้อาจจะเป็นโชคลาภแก่ท่านก็เป็นได้นะครับ นะ โดยเฉพาะท่านใดที่ อาจจะได้ไปทำบุญที่เกี่ยวกับญาติบรรพบุรุษนะครับผู้ที่ล่วงลับอะไรแบบเนี้ยนะ ตรงเนี้ย ก็จะค่อนข้างชัดเจนนะครับถ้าท่านไปทำบุญให้กับ นะ ญาติบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปหรือ ไปทำบุญให้กับผู้ล่วงลับอะไรต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นโชคลาภแก่ท่านก็เป็นได้ นะ หรือใครที่ไปทำบุญที่เกี่ยวกับการบริจาคโลงศพผ้าห่อศพต่างๆนะ การทำบุญที่เกี่ยวกับโรงพยาบาลต่างๆอะไรแบบนี้ ท่านอาจจะมีตัวลงตัวเลขอาจจะเป็นตัวเลขในการ ทำบุญ อะไรอย่างเงี้ยครับนะที่มันเกี่ยวกับการมาทำบุญที่เกี่ยวกับทางด้าน ผู้ล่วงลับต่างๆตรงนี้อาจจะเป็นโชคลาภแก่ท่านก็เป็นได้นะครับ ท่านอาจจะได้โชคลาภที่มาจากที่อยู่อาศัย มาจากบ้าน มาจากที่การค้าของท่านมาจากเลขที่บ้าน นะครับ ท่านอาจจะได้โชคลาภลาภทรัพย์โชคใหญ่ ที่มาจากต้นไม้ อ่าต้นไม้ใหญ่ นะครับต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ที่อาจจะมีผ้าสามสีผูกเอาไว้ อ่าที่จะดูเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หน่อยอะนะนะครับท่านอาจจะไปวัดวาอารามต่างๆนะไปสถานศาสนสถานต่างๆจะไปเจอต้นไม้ที่มีผ้าสามสีผูกเอาไว้นะครับแต่อาจจะไปอาจจะได้ไปเจอแนวทางเลขแถวๆนั้นก็เป็นได้นะ นะครับ ถ้าชาวราศีเมษนะครับท่านมีแนวทางเลขอะไรในใจอันนี้อาจจะต้องกลับหัวด้วยเพราะมีไพ่แฮงแมนขึ้นนะครับ อาที่เช่นถ้าชาวราศีเมษ ท่านมีเลขในใจ เป็นเลขหก ก็จะต้องกระดกกลับเป็นเลขเก้า นะครับประมาณนี้นะประมาณนี้ อาจจะได้โชคลาภจากต้นไม้ใหญ่นะที่ผูกผ้าสามสีเอาไว้เพราะว่า ไพ่สามถ้วยก็หมายถึงผ้าด้วยนะครับสังเกตจากภาพนั้นจะพลิ้วๆไหวๆนะนะครับอันนี้ ท่านอาจจะได้โชคลาภที่มาจาก ตัวของท่านเองด้วยนะครับอันนี้นะก็เป็นสิ่งที่ใกล้ตัวท่าน อะไรก็ตามที่ ใกล้ตัวท่านนะครับ ก็ดูตรงนั้นไว้นะ ท่านอาจจะได้โชคลาภ ที่อาจจะทำให้ชาวราศีเมษเนี่ยมีเงินเก็บเงินออมได้เพราะไพ่สี่เหรียญขึ้นนะครับอันนี้หมายถึงเงินเก็บเงินออมนะ แล้วตรงนี้จะมีนิดนึงนะครับ ชาวราศีเมษเนี่ยท่านอาจจะมีแนวทางเลขอะไรในใจแต่ท่านอาจจะไม่กล้าลงทุน นะนะครับอันนี้ท่านอาจจะต้อง กล้าที่จะเสี่ยงบ้างนะครับอันนี้นะเพราะว่าถ้าเป็นความหมายของไพ่ใบนี้เนี่ยหมายถึงว่า มีแนวทางอะไรในใจอยู่แล้วอาจจะมีเลขในใจอยู่แล้วแต่ท่าน สองจิตสองใจอ่า อะไรอย่างนี้ถ้าท่านเกิดภาวะนี้นะครับก็อาจจะต้องลองเสี่ยงดูบ้างนะครับนะ ท่านอาจจะได้โชคลาภที่มาจากครอบครัว นะครับมาจากญาติพี่น้อง นะ อาจจะได้โชคลาภที่มาจากบ้านโดยเฉพาะซุ้มประตูบ้านนะครับ ยิ่งถ้าบ้านหลังไหนนะครับมีการซ่อมแซมบ้านมีการเสียเงินในการซ่อมบ้านอะไรบางอย่าง ตรงเนี้ยนะครับก็ดูที่เลขที่บ้านที่ท่านไปซ่อมแซมนะ นะครับเพราะวันนี้มีไพ่ห้าเหรียญขึ้น ในตำแหน่งที่เชื่อมโยงกันกับไพ่สิบถ้วยและไพ่กงล้อมสมบัตินะครับ อะไรที่ นะบ้านหลังไหนที่ไปซ่อมแซมอะไรบางอย่างเนี่ยก็ดูที่บ้านหลังนั้นนะครับ แต่ก็เด่นมากเลยนะครับวันนี้ดวงการเงินของชาวราศีเมษนะ เด่นลาภลอยทรัพย์ใหญ่นะครับ สรุปนะครับ ดวงของชาว ราศีเมษ ท่าน มีเกณฑ์ที่อยากจะได้โชคลาภลาภลอยโชคใหญ่ มีเกณฑ์ที่อยากจะได้โชคลาภลาภลอยโชคใหญ่ที่เป็น หลักแสนหลักล้านหลักสิบล้าน จาก คนรักของท่าน นะครับ เราจะได้โชคลาภที่มาจากคนรักของท่าน เราจะได้โชคลาภที่มาจากต้นไม้ที่เป็นต้นไม้มงคลดอกไม้มงคลที่บ้านท่าน นะดอกไม้ที่เป็นสี ส้มหรือเอ่อขออภัยสีชมพูหรือสีแดงนะครับ ท่านจะได้โชคลาภที่มาจากต้นไม้ใหญ่ ที่ดูเหมือนเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับต้นไม้ใหญ่ที่อาจจะมีผ้าสามสีไปผูก นะ เราจะได้โชคลาภที่มาจาก การไปทำบุญ ในศาสนสถานนะครับเป็นการทำบุญที่วัดเป็นการทำบุญที่เกี่ยวกับผู้ที่ล่วงลับนะครับนะ อาจจะได้โชคลาภที่มาจากการทำบุญที่เกี่ยวกับการบริจาคโลงศพ ทำบุญที่เกี่ยวกับการผ้าห่อศพ นะครับนะอาจจะมีตัวลงตัวเลขที่เป็นการเป็นจำนวนเงินที่ท่านทำบุญก็เป็นได้นะครับนะ เราจะได้โชคลาภที่มาจากบ้าน นะครับ จากที่อยู่อาศัยนะ และถ้า เด่นมากเลยนะครับถ้า ถ้าชาวราศีเมษเนี่ยท่านมีญาติพี่น้องหรือ ญาติบรรพบุรุษนะครับ ที่ได้แบบว่าล่วงลับไปแล้วแล้วมีบ้านของเขาเนี่ยและเป็นบ้านที่เขาล่วงลับไปแล้วเนี่ย อาจจะเป็นบ้านของผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ยตรงนี้จะเด่นมาก นะครับจะเด่นมากก็ดูตรงนั้นนะนะฮะ ท่านอาจจะได้ฝันอาจจะฝันเห็น บ้าน ที่เป็นบ้านของผู้ที่ล่วงลับไปอะไรอย่างนี้นะ หรือถ้าท่านนะครับฝันเห็นบ้าน ก็ให้ดูที่เลขที่บ้านนะ นะครับแต่ถ้าท่านไม่ได้ฝันไม่ได้อะไรเลยก็ดูที่เลขที่บ้านได้แบบนี้นะครับ ถ้าท่านฝันว่าท่านได้บาดเจ็บ นะ หรือมีเหตุอะไรไม่ดีกับท่านเนี่ยอันนี้ก็ดูที่อายุท่าน อายุของท่านนะครับ นะก็ดูทั้งอายุเต็มและอายุย่างนะอันนี้ ถ้าเราจะได้โชคลาภที่มาจากบ้านที่ กำลังซ่อมแซมอยู่ หรือว่าซ่อมแซมไปแล้วนะครับนะ เราจะได้โชคลาภที่มาจากซุ้มประตูบ้านก็ดูแล้วกันนะครับท่านบ้านท่านใดที่อาจจะมีเลขที่บ้านติดอยู่ตรงซุ้มประตูอันนี้ก็อาจจะเป็นโชคลาภแก่ท่านก็เป็นได้นะครับ โชคลาภของชาวราศีเมษนะครับมักจะเป็นโชคลาภที่มาจากคนใกล้คนใกล้ตัวไม่ใช่ขออภัยมักจะเป็นโชคลาภที่มาจากสิ่งที่ใกล้ตัวท่าน นะ ก็ดูในสิ่งที่อาจารย์บอกเอาไว้ในสิ่งที่ใกล้ตัวท่านที่สุดนะครับ อาจจะเป็นโชคลาภที่เกิดขึ้นกับตัวท่านเอง นะ ถ้าชาวราศีเมษนะครับท่านมีภาวะสองจิตสองใจว่าจะลงทุนดีไหม ถ้าเกิดจะต้องลองเสี่ยงบ้างนะครับนะอันนี้ ก็เราจะได้โชคลาภที่มาจาก คนที่เป็นลักษณะ ตัวเล็กๆเป็นผู้ชายตัวเล็กๆนะครับผิวขาว นะ ผู้ชายตัวเล็กๆผิวขาวอาจจะนำโชคลาภมาสู่ท่านได้นะครับนะ เดี๋ยวเราจะมาดูที่ เลขนำโชค สองตัวเสริมดวงโชคลาภของชาวราศีเมษกันนะครับ ตำแหน่งที่หนึ่งนะครับเป็นไพ่ The Death นะครับไพ่ The Death ก็เนี่ยจะเป็นไพ่ที่มี เลขนะครับเป็นไพ่เมเจอร์ที่เป็นเลขสิบสาม เลข ตำแหน่งที่หนึ่งนะครับจะเป็นเลขหนึ่งสามนะ ตำแหน่งที่สองนะครับเป็นไพ่สังฆราชเป็นไพ่เมเจอร์หมายเลขห้านะครับไพ่ The Hierophant นะครับนะไพ่หมายเลขห้า ตำแหน่งที่สองนะครับก็จะเป็นเลขห้า ตำแหน่งที่สามนะครับตำแหน่งที่สามเป็นไพ่ The Lover นะครับเป็นไพ่เมเจอร์หมายเลขหกนะครับตำแหน่งที่สามนะครับก็จะเป็นเลขหก ตำแหน่งที่สี่นะครับเป็นไพ่กงล้อมหาสมบัตินะครับเป็นไพ่เมเจอร์หมายเลขสิบนะครับตำแหน่งที่สี่ก็จะเป็นเลขหนึ่งศูนย์ ตำแหน่งที่ห้านะครับเป็นไพ่ Hanged Man นะครับไพ่ The Hanged Man เนี่ยเป็นไพ่เมเจอร์หมายเลขสิบสองนะครับตำแหน่งที่ห้าจะเป็นเลขหนึ่งสอง ตำแหน่งที่หกนะครับเป็นไพ่เด็กถือเหรียญนะครับนะหรือว่าไพ่ Page of Pentacles นะครับไพ่ใบนี้นะครับเป็นไพ่ที่ไม่มีเลขนะครับอาจารย์ก็จะตีเอาไว้ว่าเป็นเลขศูนย์เลยนะ เรามาดูกันที่เลขนำโชคสองตัวเสริมดวงโชคลาภของชาวราศีเมษในชุดที่หนึ่งนะครับ หลักสิบนะครับก็จะเป็นเลขศูนย์ หลักหน่วยนะครับก็จะเป็นเลขหกนะครับเลขหกควรที่จะมีเลขกระดกเป็นเก้าเอาไว้ด้วยนะ เอาเลขนำโชคสองตัวเสริมดวงโชคลาภของชาวราศีเมษในชุดที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นเลข ศูนย์หก นะครับเป็นเลขศูนย์หกนะครับนะ มาดูที่เลขนำโชค สองตัวเสริมดวงโชคลาภของชาวราศีเมษในชุดที่สองนะครับ หลักสิบนะครับก็จะเป็นเลขหนึ่ง หลักหน่วยจะเป็นเลขสองนะครับ เลขนำโชค สองตัวเสริมดวงโชคลาภของชาวราศีเมษในชุดที่สองนะครับก็จะเป็นเลขหนึ่งสองนะเป็นเลขหนึ่งสองนะครับชุดที่สองนะ มาดูที่ตำแหน่งที่เจ็ดนะครับไพ่ใบตำแหน่งที่เจ็ดนะ ใบนี้นะครับเป็นไพ่สามถ้วยนะครับจะเป็นไพ่หมายเลขสาม ตำแหน่งที่เจ็ดก็จะเป็นเลขสามนะครับ มาดูที่ตำแหน่งที่แปดนะครับตำแหน่งที่แปดเป็นไพ่ห้าเหรียญนะครับไพ่ห้าเหรียญนะครับก็จะเป็นไพ่ที่เป็นไพ่ที่มีเลขเลขห้านะครับ ตำแหน่งที่แปดก็จะเป็นเลขห้า ตำแหน่งที่เก้านะครับตำแหน่งที่เก้าเป็นไพ่สิบถ้วยนะไพ่ใบนี้นะครับก็จะเป็นไพ่หมายเลขสิบตำแหน่งที่เก้าก็จะเป็นเลขสิบนะครับหนึ่งศูนย์นั่นเอง ตำแหน่งที่สิบนะครับเป็นไพ่สี่เหรียญนะครับนะ ก็จะเป็นตำแหน่งที่สิบเนี่ยก็จะเป็นเลขสี่นะครับ มาดูที่เลขนำโชคสองตัวเสริมดวงโชคลาภ ของชาวราศีเมษในชุดที่สามนะครับ หลักสิบนะครับเป็นเลขสี่ หลักหน่วยเป็นเลขหนึ่งนะครับ เลขนำโชคสองตัวเสริมดวงโชคลาภของชาวราศีเมษในชุดที่สามนะครับก็จะเป็นเลข สี่หนึ่งนะครับเป็นเลขสี่หนึ่งนะ มาดูที่เลขนำโชคสองตัวเสริมดวงโชคลาภของชาวราศีเมษ ในชุดที่สี่นะครับ หลักสิบนะครับก็จะเป็นเลขสี่ หลักหน่วยนะครับเป็นเลขศูนย์ เลขนำโชคสองตัวเสริมดวงโชคลาภของชาวราศีเมษในชุดที่สี่นะครับ ก็จะเป็นเลข สี่ศูนย์นะครับนะเป็นเลขสี่ศูนย์นะครับ เรามาดูที่เลขนำโชค สองตัวเสริมดวงโชคลาภของชาวราศีเมษในชุดที่ห้านะครับ หลัก สิบนะครับก็จะเป็นเลขสี่ หลักหน่วยนะครับก็จะเป็นเลขสาม เลขนำโชคสองตัวเสริมดวงโชคลาภของชาวราศีเมษในชุดที่ห้านะครับ ก็จะเป็นเลขสี่สามนะครับเป็นเลขสี่สามนะ มาดูที่เลขนำโชค สองตัวเสริมดวงโชคลาภของชาว ราศีเมษในชุดที่หกนะครับ หลักสิบนะครับก็จะเป็นเลขหนึ่ง หลักหน่วยก็จะเป็นเลขห้านะครับ เลขนำโชค สองตัวเสริมดวงโชคลาภของชาวราศีเมษในชุดที่หกนะครับก็จะเป็นเลขหนึ่งห้าครับนะเป็นเลขหนึ่งห้านะครับ เลขที่อาจารย์ดูในวันนี้นะครับก็เรียกว่า เป็นเลขนำโชคสองตัวเสริมดวงโชคลาภของชาวราศีเมษในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ ท่านก็สามารถที่จะ นำเลขที่อาจารย์ดูในวันนี้นะครับไปเป็นฤกษ์ยามในการพูดคุยเจรจาติดต่อธุรกิจก็ได้ อาจเป็นฤกษ์ยามในการย้ายบ้านย้ายที่อยู่อาศัยก็ได้ เอาเป็นฤกษ์ยามในการสอบสมัครงานก็ได้นะครับนะ หรือว่าจะเป็นฤกษ์ยามในการออกรถ ซื้อบ้านอะไรก็ได้นะครับ หรือท่านใดที่ จะเป็นแนวทางในการลงทุนทางด้านโชคลาภเอาไปเป็นแนวทางการลงทุนด้านการเสี่ยงโชค ตรงนี้นะครับ ก็จะทำให้ชาวราศีเมษอาจจะได้ลาภลอยโชคใหญ่ อาจจะได้ลาภเป็นเงินที่เป็นหลักล้านหลักสิบล้านแบบจับพลัดจับผลูได้นะครับอาจจะได้ลาภเป็นเงินแบบฟลุกๆได้ นะฮะดีไม่ดีนะครับแต่อาจจะได้โชคลาภลาภลอยใหญ่ อาจจะได้รางวัลที่หนึ่งเลยก็เป็นได้นะครับชาวราศีเมษ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ ก็เป็นการทำนาย เป็นการพยากรณ์จากไพ่ยิปซี ท่านใดที่ จะนำข้อมูลของอาจารย์ไปใช้ท่านก็จะต้องใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับเพราะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ แล้วก็ท่านใดนะครับที่อยากที่จะไหว้ บูชาขอพร กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อเป็นการเสริมดวงโชคลาภ แนะนำให้ชาวราศีเมษนะครับ ไหว้ขอพรกับ พระพิฆเนศ ไหว้ขอพรกับพญาครุฑ ก็จะเป็นการเสริมดวงโชคลาภให้กับชาว ราศีเมษนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากท่านนะครับกดไลค์กดแชร์ ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามให้กับอาจารย์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกัน ก็ขอให้ท่านครับโชคดีมีโชคลาภลาภลอยโชคใหญ่กับทุกคนเลยนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ